Hit the beat and take it to the fast lane.
สวัสดีชาว YAE TV ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาพบกับการแต่งหน้าแบบ Cawaii Style ดูเสื้อผ้านางก่อน <gasps> คาวาอิเวอร์ <laughs> เริ่มต้นกันเลยนะคะ เหมือนเดิมก็คือติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อน ตาสองชั้นเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมานะคะ ลงซีรั่มทาลูกตาเต่า ตามด้วยโมเดเย่อันนี้จะเป็นพิษงู ขาโหด ขั้นตอนถัดมานะคะ ลงรองพื้น สังเกตที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบรองพื้นแบบผิวมาก ก็คือผิวเขาค่อนข้างดีไงเขาก็เลยไม่ได้ลงรองพื้นหนาเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นก็จะใช้โมเดเย่ซึ่งเป็นสีค่อนข้างขาวนิดนึง ผสมกับปริมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวสองตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีขายแล้ว <laughs> แล้วมารีวิวทำไม ไม่เป็นไร <laughs> มันออกเป็นแพ็กเกจใหม่ออกมา ก็สูตรน่าจะสูตรเดิมอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ลองลุ้นดู <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้ต้องการความขาวนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละธรรมชาติค่ะ แล้วก็ขั้นตอนถัดมานะจ๊ะ เราจะใช้คอนซีลเลอร์แบบปกปิดได้ขั้นเทพ แล้วก็หาซื้อได้ตามวัตสันก็คือ Revlon Photo Ready เป็นคอนซีลเลอร์ที่กลบสนิทมิดชิด มาก ไม่เชื่อดู แพนด้งแพนด้ากระจายหมด โอเค ดูเป็นผิวมากเลยอะดูแบบ ผิว ขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะลงแป้งฝุ่นกัน ซึ่งแป้งฝุ่นที่ใช้คือ Natrif UV Powder สีชมพูนะคะ ใครผิวเข้มก็ใช้สีส้มไป แต่ว่าแป้ง Natrif เนี่ย โอเคมากเลยนะ สีเสือใช้ได้ แต่ถ้าเป็นของ Etude ที่เป็นแป้งฝุ่นเนี่ย มันจะขาวกว่านิดนึง <laughs> โดนตี เพื่อความแน่นของใต้ตานะคะ เราจะใช้ของ Arty อันนี้ Arty Aura Powder Foundation ผสมรองพื้นด้วย ตุ่ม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 จุ่มเสร็จปุ๊บ โปะใต้ตา โอเคเรียบร้อย สู่ขั้นตอนถัดไปนะคะ ปัดส่วนเกินของแก้มออก เอ้ย ปัดส่วนเกินของแป้งออก เป็นฝุ่นเชียว ก็ตามด้วยโบทานิกนะคะ เพื่อ shading นิดนึงนะคะ แต่ว่า shading ไม่เยอะนะ แค่คอกรุบกริบเท่านั้น นี่กรุบกริบ ปาดซะหน้าดำเลย <laughs> ปาดซะหน้าดำเลย เปลี่ยนขนาดแปรงค่ะ เก็บ detail เล็กๆบนใบหน้า โอเค แล้วจมูกแบบเบาๆนะคะ เดี๋ยวโดนว่า <laughs> เราเป็นคนแคร์สื่อ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะลงสิ่งนี้เขาเรียกว่า Dolly Wink นะคะ เดี๋ยวเอา packaging ให้ดู ซื้อที่ญี่ปุ่น แต่คิดว่าเมืองไทยอาจจะมีขายตามหมู่บ้านญี่ปุ่นแห่งชาติทั้งหลายนะคะ อาจจะมีขาย สี 01 Gold ใช้นิ้วเลยจ้ะ นิ้วนาง แปะแปะ สำหรับชนีนางใดที่ต้องการให้สีติดทนนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่งหน้าแบบคาวาอิสไตล์ คาวาอิหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คือสังเกตว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกรีดอายไลเนอร์เส้นไม่ต้องหนานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อกี้เราลง primer ตาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นขั้นตอนถัดมาก็ Three Concept Eyes เหมือนเดิมนะคะ สีวานิลาสีเดิม เปลือกตาแล้วก็ใต้โหนกคิ้ว แล้วก็หัวตาล่าง ชิงอลิงขาววิ้งกันไป หลังจากนั้นค่ะ Naked ยะจะใช้สีดำก่อนเลย จุ่มดำนะจ๊ะ แหกมันลงมา เติมหางตานิดนึง ให้ดูเฉียวกรุบกริบ
Exclusive music.fr, live54.net.
แล้วก็ใช้ Maybelline Hyper Sharp Liner นะคะ เพราะว่าวันนี้แย้จะเขียน อายไลเนอร์เส้นเล็กจิ๋ว กรีดแบบติดขนตาเลยนะ ชิดขนตาเลย นานๆทีจะเห็นหญิงแย้กับอายไลเนอร์เส้นบางเฉียบนะ ก็เลยเลือกใช้อันนี้ค่ะ เพราะว่าใช้มานานมากแล้วนะคะ Maybelline ติดของตาบงขนตาบนแย้ซื้อมาจากร้านไดโซ แปะเวอร์ขั้นตอนถัดมานะคะ เขียนคิ้ว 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 ขอใช้อีทูดี้เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ <laughs> ขอเตือนก่อนว่าสาวญี่ปุ่นเนี่ยคิ้วเขาจะบาง แล้วก็สีอ่อนมาก คือเรียกง่ายๆว่าแบบไม่มีคิ้วเลยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นแบบนี้นะคะ แค่นี้พอ มัสคาร่าปัดคิ้วยังใช้ของคิสอยู่นะคะ ของคิส จากญี่ปุ่น วิธีการปัดคิ้วก็คือว่าเราต้องปัดสวนกระแสมันก่อน ปึ๊บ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  เป็นการย้อม หลังจากนั้นเราก็ กลับเข้าสู่กระแสปกติ ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนการปัดแก้มกันเลยดีกว่า แก้มแย้ขอใช้ของ Etude นะคะ น่ารักเชียว อันนี้ได้มาฟรีจากแบรนด์ ยิ้มและ ประมาณนี้ งั้นก็เอาดั้งกลับมานิดนึงนะคะ <laughs> ดั้งหาย โอเค แล้วก็ทาปากกันเลยดีกว่า ซึ่งสีปากคนญี่ปุ่นนิยมเขาจะเป็นสีชมพูไม่ก็สีนูดนะคะ แต่ว่าวันนี้แย้เอาเป็นสีนูด และนูดของเขาเนี่ยต้องนูดแล้วก็มันวาวด้วยนะคะ อ่ะ ลองดู ยี่ห้ออายา อายา อายา ร้าน Queen Chic Shop ใน Instagram อ่ะ มีขาย สีนูดมาก ฉันไม่ชินน่ะ ดูสิ <laughs> หน้าฉันมันสีนูดมากเลยนะพี่ชาย โอเค และขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะคะ <laughs> กระเด็นผ้าเยอะไปหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดก็คือทาลิปกลอสนะคะ เพิ่มความมันวาว เพราะว่าสาวญี่ปุ่นคาวาอิชอบแบบว่าลิปแบบมันๆวาวๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น Estee Lauder นะคะ Estee Lauder Pure Color 26 Shimmer Gloss นะคะ ก็โปะโปะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคาวาอิลุคของหญิงแย้ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมให้เข้ากับคาวาอิลุคก่อน
Exclusive music.
The
Beat and take it to the fast lane.